สวัสดีค่ะสาวใต้สะใภ้ฝรั่ง วันนี้พี่ก็มีเมนูน้ำพริกกะปิ เพราะว่าพี่เสียดายน้ำพริกเมื่อวาน ทีนี้มันเหลือหน่อยนึงพี่ก็เลยจะทำ ข้าวผัด น้ำพริกกะปิ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ พี่ก็มีทั้งสองอย่างนะคะอันนี้น้ำพริกกะปิแล้วก็มี ปลาทูเมื่อวาน ทีนี้ยุคนี้ยุคประหยัดเราก็ต้องอยู่ให้เป็น อันนี้ก็เลยเอามาทำ ข้าวผัดน้ำพริกกะปิ มาดูกันนะคะ พี่จะผัดข้าวผัดน้ำพริกกะปิของพี่ นี้พี่เสียดาย กับข้าวมันเหลือ ทีนี้พี่ก็เลยนี่แหละ ไม่อยากจะทิ้งยุคนี้ยุคประหยัด ทีนี้มาทำอะไรที่ว่าของเหลือแต่ว่ามันอร่อยอย่างเงี้ย แต่พี่จะทำให้ดูนะคะ นี้พี่ก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะนี่ไข่มี ที่มาดูกันน้ำพริกกะปิ ข้าวผัดน้ำพริกกะปิที่ อย่างนี้นะคะ อันนี้ทำอะไรแบบง่ายๆที่ว่านั่นแล้วก็อร่อยด้วย นี่ ก็ใส่ปลาทูนะคะปลาทูนี้ปลาทูเหลือเหมือนกัน ชิมรสนิดนึงนะคะอะไรขาด อะไรขาดอะไรเกินก็จะได้เติมจะได้ใส่ อร่อยแล้ว อร่อยอร่อยอร่อย เดี๋ยวพี่ตักจะใส่จานให้ดูนะคะ ข้าวผัดน้ำพริกของพี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้พี่ก็มีมะเขือชุบไข่ แล้วก็มีไข่ดาว แล้วก็มีแครอท อันนี้พี่บอกให้เลยว่าลืมข้าวผัดกะเพราไปสักพักหนึ่ง อันนี้คืออาหารจานเดียวที่ว่าอร่อยเหมือนกัน ค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ